อ้าว รถเข้าใหม่ Ford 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 EcoSport นะ ปีหนึ่งสี่ไทเทเนียมตัวท็อปสุดนะ สองห้าเก้า ขายโคตรถูก ร้านอื่นสองแปดสองเก้านะ นี่สองห้าเก้าอ่ะ นี่ตัวท็อปด้วยนะ ตัวท็อปด้วย มีซันรูฟนะ แหลมเลยอ่ะ ราคาเร้าใจ รถสวยพร้อมใช้เลย ไมล์น้อย ไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งสี่นะ ไมล์ประมาณแสน สวยไหมเดิมๆหมดเลยนะ มาดูกันได้นะครับ อ้าว รถเข้าใหม่ Vellfire ปีหนึ่งหก ปลายหนึ่งหกนะครับ สีขาว สวยกิ๊บกิ๊บ ไมล์น้อยๆนะครับ สี่หกเจ็ดสี่ เหมือนจะออกหวยบ่อยเนี่ย <laughs> นะ สวยป่ะ นะครับ เป็นไง สวยไหม สวยคลิปเลย มีซันรูฟด้วย เป็นเบนซินนะ เป็นเบนซิน ซันรูฟนะครับ เป็นเบนซิน สองจุดห้า นะครับ ออโต้ ออโต้ เบาะมิกกี้เมาส์นะจ๊ะ ซันรูฟ เป็นไง เจ๋งไหมนะครับ เปิดปิดได้ มันมีปุ่มนะ <laughs> มีจอดูหนัง แอร์ แอร์ โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย แอร์บานเลย แอร์บานเลยครับ เบาะสวย ไม่มีรอยย่นเลยอ่ะ นี่มาสภาพนี้เลยนะ เพิ่งเนี่ยรถเพิ่งมานะ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ข้างหลังเห็นไหม สวยไหม สวยไหม โอ้โห สวยมากเลยข้างหน้าเห็นไหม สวยกิ๊บ ตู้ไฟฟ้า สวยงาม ใช้ได้ปกติ ดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็ นะครับ สวยไหม สภาพสวยกริบเลยดูดิ นะ ปีหนึ่งหกเบนซิน สองจุดห้า นะ ขายถูกๆเลย หนึ่งเก้าเก้า นี่ปุ่มปิด นะครับ ขายถูกๆ ช่วงนี้ <laughs> จัดไฟแนนซ์ได้นะจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็ม ล้านแปดล้านเก้าอ่ะ ดาวนิดเดียว นะครับ หน้าสวย นะจ๊ะ มาดูกันได้ เอามาแล้วลดราคาพิเศษ Civic นะครับ ปี เก้าหนึ่ง นะ ออโต้ นะครับ คันนี้ สองหมื่นห้าพัน สวยๆ ถูกๆ นะครับ ขับได้ปกติ นะครับ City Type C ปีศูนย์สอง นะ เกียร์ธรรมดานะคันนี้ นะครับ นะสภาพ คันนี้ สี่หมื่นห้าพัน สีดำนะครับ สีเดิมนะ สีเดิม Civic ก็สีเดิมนะเนี่ย นะครับ ขายถูกๆ รับยุคโควิด นะจ๊ะ มาดูกันได้ บอกแล้วเอาติดเราเยอะ อันติดเราเยอะ <laughs> นะครับ มีเยอะเลย สีทองสีเงิน มิวเซเว่น สามแสนเจ็ดเท่านั้น วีดวีดวีด สองแสนสองอันนี้ สีทอง สวยๆ เนี่ย อันติดเราเยอะๆ สีทองสีเงิน นะครับ เทียบ โอ้อันนี้สองเก้าเก้าเอง โคตรถูกอ่ะ อ้าว เบน เบนชาร์จแบต เครื่องเดิมเห็นไหม สีน้ำเงิน สวยป่ะ ไปดูภายในกันนิดนึง อ๋อ ภายในล็อกอยู่ ไม่เป็นไร วนๆดูก่อนนะ แคมรี่ แคมรี่ สามแสนหนึ่ง ถูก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 สามแสนหนึ่ง เบนซ์แสนเก้าเก้า นะจ๊ะ ซีวิก ซีวิก มาใหม่ มาใหม่ อุ้ย ซีวิก มาเพียบเลยดูดิ มาใหม่เพียบเลยนะ วีออส วีออส มาใหม่ มาใหม่ โอ้โห มาใหม่เพียบเลยเว้ย Highlander สี่ประตูด้วย มาใหม่เพียบเลยนะครับ เพียบเลยดูดิ ไปดูข้างในกันดีกว่า ฟีด ฟีด โหมาใหม่เพียบเลยอ่ะ แต่ราคายังไม่ออกนะ นะครับ อินโนวาสีขาว วีออส วีออส โหมาใหม่เพียบเลยอ่ะ วีออส สีทอง ไม่แพงพวกนี้แสนกว่าบาท อ้าว เจอ เวฟเวฟ เวฟหนึ่งห้าสองหนึ่งสองห้าไอ ของลูกพี่ของช่างนะ <laughs> ไม่ขาย คราวยังอยู่เลยเนี่ย คราวว่ายังไงดีกันเนี่ย ว่าไงกันดีฮะ แอคเอ้ย แคมรี่ สามหกเก้า ปีหนึ่งหนึ่งยังอยู่เลยเนี่ย ฟรีดาวด้วย นะครับสามหกเก้าปีหนึ่งหนึ่งนะอันเนี้ยสอง จุดศูนย์ จี อ้าว ยังอยู่เลยคันนี้ ว่าไงว่าไง นะครับสามหกเก้าเท่านั้น สองจุดศูนย์ ซี เอส ซิโม นะครับ ออโต้ นี่มี เล็กซัสมีแคมรี่อันติสสีขาวสวยว่ะ นะครับ นี่มาแล้ว ซิตี้ สีขาวสามเก้าเก้านะครับ สวย นิสสัน ยังอยู่นะคันนี้นะครับ แต่งรถแต่งมานิดหน่อยนะครับ มีตรงมีเกด้านในด้วยนะ เบาะเหลืองด้วย <laughs> สวีฟปีสามสามเก้าปีหนึ่งห้าอุ้ยใหม่ใหม่ใหม่น่าขับคันนี้ ไม่ได้เชสแล้วนะ มันได้เชสแล้ว สวย เดิมๆเลย ล้อเลอเดิมหมด ใส่สปอยมาเต็มอ่ะ ครับสามสามเก้าไม่แพง เอ็กซ์ วี ปีหนึ่งสองนะครับ สี่ห้าเก้า ไม่แพงสวยด้วย เดิมๆหมดเลยนะ พวกนี้เป็นขับสี่นะเนี่ย นะครับ เบนซ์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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับเบนซ์ของอันนี้รถเบนซ์ไทยแลนด์นะ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ไมล์แปดหมื่นเองอันติสอันติสอันติสเราเยอะจริงๆนะเนี่ย มีโฉมใหม่โฉมเก่ามีหมดเลยสามเก้าเก้าสวยสีขาวนะสวยเลย ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี สามสามเก้า ปีศูนย์เจ็ดนะครับ สวยเลยเห็นไหม รถเดิมๆนะคันนี้ มันก็จะเป็น ซูซูกิ แสนสี่เก้า ไม่แพงเบนซิน นะ สวย น่าใช้ ดูซีวิกกันดีกว่า ซีวิก คันนี้เท่าไหร่นะ ลงไว้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูป้ายให้ สามสามสามเก้าเก้าถูกมาก นะครับ เดิมๆหมดเลยนะรถ เอช อาร์ วี ปีหนึ่งเก้าใช่ไหม หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ใหม่กิฟเลยอ่ะหนึ่งเก้าหายาก ซีวิก ซีวิก ซีวิกขายเท่าไหร่วะ เจ็ดสองเก้านะครับเจ็ดสองเก้า สีดำหนึ่งจุดแปด เฮ้ยตัวเทอร์โบอ่ะตัวเทอร์โบอ่ะไม่แพงนะครับเจ็ดสองเก้าไม่แพงเลย เป็นตัวเทอร์โบนะเนี่ย นะครับ แม็กเมิกมาพร้อมยางใหม่ด้วย อาร์ เอส นะครับ โอ้ยเจ็ดสองเก้าไม่แพงครับไม่แพง มาด้าสอง แสนเก้าเก้าไม่แพงไม่แพง นะครับ ฟอร์ด สองเก้าเก้าตายตาย ราคาเร้าใจ EcoSport นะคันนี้ นะครับ มาดูนี้ดีกว่า บี เอ็ม บี เอ็ม สองคัน เอ็กซ์ สาม แล้วก็ห้าสอง ห้า นะครับ สีแดงคันนี้ขายแสนกว่าบาทเอง แสนสองเก้า สวยเลยแม็กเบิกสวย ทรงดีเลยอ่ะ คันนี้ก็ล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาท ไม่แพงไม่แพง อ่ามาดูเต็นท์ใหม่เต็นท์ใหม่ เต็นท์ใหม่มีอะไรบ้าง นะครับ ทำเรียบร้อยพื้นแสนกว่าบาทแล้วเนี่ย ทาสีอีกอะไรอีกออฟฟิศติดแอร์ คันนี้สี่แสน สี่สี่เก้า นะครับ ปีหนึ่ง หนึ่งนะ ปีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละเป็น เบนซินออโต้สองจุดเจ็ด สี่สี่เก้าเท่านั้นขายถูกมาก เบนซ์ S Class นี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดแสนห้า นะครับ เอ เอ็ม จี นะ สามสามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับ นี้สี่แสนเจ็ด สวยอยู่ สวยอยู่ สี่แสนเจ็ด นะครับ สี่ศูนย์ห้า คันนี้ สอง เอส สองแปดศูนย์ นะครับ อันนี้สามแสนกว่าบาท สามแสนเจ็ดนะจำไม่ผิด ถูกมากนะครับ ไมล์น้อยด้วย C สองร้อย สามหนึ่งแปด คนมาดูเยอะมากเลยขายไม่แพงไง อันนี้ขายอยู่ห้าแสนสอง นะครับ สภาพดีนะ สภาพสวยเลย บี เอ็ม ก็ขายถูก บี เอ็ม สี่แสนห้าเองอ่ะครั้งที่แล้วขายไปสี่แสนเท่าไหร่สี่แสนเก้าป่ะ ขายสี่แสนห้าเองคันนี้ ถูกมาก เป็นเบนซินนะ สวยเลยนะครับ อันติดมีเป็นเข่ง <laughs> นะครับ อันติดมีเป็นเข่งเนี้ยสวยสภาพสวย พื้นที่สวยแล้วก็รีวิวกันมันเลยนะ อันนี้ปี หนึ่งจุดแปด จี นะคันนี้ ขายอยู่ สองแสนเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดแปด จี ปีหนึ่งสองนะ นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด จี ปีศูนย์แปด คันนี้ขายแค่อะไรเอง หนึ่งเก้าเก้า ขายถูกมากนะครับ หนึ่งเก้าเก้า สีทอง รถเดิมๆพร้อมใช้นะ ไม่มีชน ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อนะ ไม่มีนะ อันนี้สองแสนห้าเอง ดูแม็กซะก่อน แม็กยางสวยนะครับ วิทวิทสีบลอนด์อันนี้สองแสนหนึ่งแม็กยางสวย พร้อมใช้เลยนะครับ เบนซ์ อี สองแปดศูนย์ สีดำนะคันนี้แสนเก้าเก้าถูกถูกได้สีด้วยได้สีดำด้วยนะครับ เบนซ์ไม่ต้องสีดำยาริสสองแสนแปดพันบาทนะครับ สวย ปี ปีประมาณศูนย์แปดศูนย์เก้านะ สวยไหมเห็นไหมสวยไหมสวยกิ๊บเลยอ่ะ ไม่มีริ้วรอย นี่คันนี้คันหนึ่งสองแสนแปดโคตรถูก ปีหนึ่งสอง หนึ่งจุดห้า วี นะครับ สวยไหม นี่หนึ่งสองนะเนี่ย รถเดิมๆนะ พร้อมใช้เลย เกียร์ออโต้ สองแสนแปดเท่านั้น บี โอ สองแสนห้า รถแหลก รถแหลก คันละหมื่น เหลือสองแสนห้าเท่านั้นเอง ถูกมาก วีโต้ วีโต้เรามีเป็นเข่งเลยเนี่ย <laughs> วีโต้มีสองคัน คันนี้สามเก้าเก้า นะครับ คันนี้ ทีด้า แสนสอง นะครับ แต่ไม่รวมทะเบียนนะคันนี้ ทะเบียนเดี๋ยวเขาสลับออก นะครับ ทะเบียนสามหมื่นใครอยากได้ อันนี้เฮียเขาลดสองหมื่นเหลือหกสี่นะครับ จากหกหกเหลือหกสี่ จากหกแสนหกเหลือหกแสนสี่นะครับ ปีหนึ่งสี่นะเนี่ยคันนี้ใหม่กิฟเลย หน้าใหม่เห็นไหม เป็นหน้าใหม่แล้ว อันนี้วีโต้ปีหนึ่งศูนย์ แต่จดหนึ่งหกนะคันนี้ <laughs> นะครับ อันนี้ขายอยู่สี่เก้าเก้าเอง โคตรถูก สีเดิมหมดเลยนะ ไม่ยังไม่ยังไม่ทำสีเลย ขัดสีแล้วก็ตั้งขายเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำสีนะคันนี้ สีเดิมหมดเลยเนี่ยเนี่ยพวกนี้สีเดิมนะ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ มันจะมีขนแมวนิดๆ เพราะว่ายังยังไม่ได้ไปทำสีไง เราขายสีเดิม นะครับ ถ้ารถทำสีมัน มันก็ไม่ไหวอะนะ เราขัดสีเฉยๆ ไปดูกันได้ เฮ้ย อ่ะ ต่อต่อ โอ้โห ยศเยอะจริงๆ อันนี้แจ๊สยังอยู่เลยเนี่ย แจ๊ส สองแสนเจ็ดยังอยู่เลย อันนี้สามแสนสามนะ ดูกันได้ สามแสนสาม ไฮแลนเดอร์ สองแสนเจ็ดนะครับ สองแสนเจ็ดเก้า วีออส วีออส นะครับ สองสามห้าเท่านั้น สวยๆ แคมรี่ แคมรี่นี่สองห้า ปีศูนย์หกนะ ขายสองสองจุดศูนย์ จี ด้วยนะ ถูกมากเลย นะครับ ถูกมากเลย ไฟเตอร์ ไฟเตอร์ยังอยู่เลยเนี่ย แสนสองเก้า ขายถูกมาก คันนี้จัดได้แสนสองนะเนี่ย
ไอไอวีโต้ตัวสั้นเข้ามาพรุ่งนี้อ่ะ
เนี่ย คันนี้จัดได้หนึ่งแสนสองเลยเนี่ย นะ ถูกมากเลย อันนี้ ไททันตอนเดียว ขายหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเหมือนกันนะครับ เบนซินนะ จัดได้เต็มนะคันนี้ อ้าว เข้าใหม่ เข้าใหม่ เค เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เป็นแวนด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ หายากไหมล่ะ หายากไหมล่ะ โอ้โห สวยสวยกิ๊บกิ๊บดีเซนนะจ๊ะ สีขาว สวยกริบเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ยังไม่ได้ขัดสีเนี่ย สวยกริบเลยเห็นไหมนะครับ เอ เอ็ม จี ด้วยนะ เป็น เอ เอ็ม จี ด้วย ดูกันชนดูอะไร แม็กนะครับ สวยๆ ไม่แพง เข้าใหม่ อ้าว Sportech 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 ห้าเก้าเก้า Sportech ขับสี่นะคันนี้นะ ของธรรมดาเราไม่มีนะ มีแต่ของ rare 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 item ขับสี่นะจ๊ะ Sportech ออโต้ แอคคอยแล้วก็ยังอยู่ <laughs> ขับสี่นี่ขับสี่เหมือนกัน ไททันขับสี่นะครับ เจ็ดเก้าเก้า ลดมาแสนหนึ่ง รถโหด รถโหด ขายเท่าทุนนะครับ ขับสี่นะครับ อันนี้ไททันพลัสสีดำนะจ๊ะหน้าสีดำ ห้าแสนห้า อันนี้คาลิเบอร์ นาวาร่าคาลิเบอร์ สีขาวนะจ๊ะ คันนี้ห้าแสนสองนะครับ ออโต้นะ ส่วนใหญ่ออโต้หมดเลย คันนี้ขับสี่ ไททันขับสี่นะครับ หกสามเก้านะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ปีหนึ่งแปด วีคอร์ส มีขาวมีดำนะจ๊ะ เจ็ดเก้าเก้า ปรับลงมาสองหมื่นนะครับ คันนี้หกแสนห้านะครับ Highlander หนึ่งจุดเก้า นะ ตัวใหม่นะ หนึ่งจุดเก้า โปรตอน โปรตอนเจ็ดที่นั่งนะครับ สองแปด สองแสนแปด อันนี้พีเว่ โปรตอนพีเว่ เป็นท้ายมันสวยจริงๆนะเนี่ยคันนี้ ไฟสวยนะ อันนี้พีเว่ พีเว่ แสนแปดเท่านั้น ถูกถูกสี่ประตู หนึ่งจุดหก เบนซิน ออโต้นะ ออโต้หมดเลย เอ็กซ์ วี เทาดำนะ สีเทาดำ ห้าแสนแปด ขายดีมาก ดำไปแล้ว คากีไปแล้วนะครับ เหลือสีเทาดำ สวย นาวาร่า เกียร์ธรรมดานะ ปีสิบเก้านะครับ ปีสิบเก้าใหม่ๆ กิ๊บกิ๊บนะครับ วิ่งน้อยมาหมื่นสองหมื่นโลเองอะหมื่นโลหนึ่งกิโลนะครับ สวยคันนี้สี่แสนห้าถูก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  Fortuner เก้าแสนเก้าเท่านั้นขับสี่นะครับ สองจุดแปด ขับสี่ ออโต้ ท็อปสุดนะ มาด้าขับสี่ สามจุดสอง สีดำด้วย ออโต้นะคันนี้ ส่วนใหญ่จะออโต้หมดเลย อันนี้ห้าแสนห้าออโต้นะ สีดำ ปีหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ สวย เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC ไฮบริด ตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี หลังคาแก้ว แม็ก เอ เอ็ม จี เห็นไหมไฮบริดเห็นไหม สวยกิฟเลยนะครับ สวยกิฟเลย อันติสปีหนึ่งศูนย์นะคันนี้นะครับ ออโต้ปีหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหกนะครับ เท่าไหร่เองแสนเก้าเก้าเดิมๆหมดเลยนะรถเบนซ์คูเป้สวยๆ นะจ๊ะ อ้าว รถเข้าใหม่นะครับ ปีหนึ่งห้าขับสี่นะคันนี้ ขับสี่ออโต้นะครับ คันนี้ไม่น่าแพงนะครับ คันนี้ไม่น่าแพง มีคาริบอยด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆเลย เข้าใหม่เข้าใหม่นาวาร่าขับสี่เหมือนกัน ออโต้ คันนี้ห้าแสนห้านะ รู้สึกห้าแสนห้าสวย ออโต้นะ E E ละ E สามร้อยป่ะ ซี ดี ไอ E สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ครับ สวยนะครับ เดิมๆ สวยๆ เลย เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เห็นไหม แต่ง เอ เอ็ม จี ล้อ เอ เอ็ม จี ป่าวะ <laughs> ไม่ เอ เอ็ม จี นะรู้สึกจะเป็น ซี ดี ไอ ธรรมดานะ แต่หายากอะ หายาก ซี ดี ไอ ดีเซล เก้าแสนเก้าคันนี้ ถูกๆ Highlander ออโต้ สองจุดห้า นะ ปีหนึ่งห้า ห้าแสนเก้าพันนะ ถูกๆ ออโต้ด้วยนะ มีคาริบอยด้วย